เป็นยังไง
เอี่ยวเอี่ยว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แฮปปี้ที่นี่ อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องชมพู
กับโบโบ
ไหนโบโบ
เนี่ย
นี่อยู่กับน้องชมพูกับโบโบ ไหนดูดิวันนี้แต่งตัวชุดอะไร
จริงจริง จริงจริงจริงนี่มันตุ๊กตานะ
ไหนดูซิวันนี้แต่งตัวชุดอะไรหมุนให้เพื่อนดูหน่อย นี่ อ๋อ
อืม หนูเตรียม iPad มาอยู่ที่กระเป๋าแล้ว
อ๋อ อ๋อนะคะอ่ะไป
ใช่ ถ้า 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 ถ้า
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้
ป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าไม่ใช่ป๊าป๊าก็ลองเปิด
อาจจะพูหันมา
อ่า นี่ครับมามาถ่ายรูปให้ชมพูครับ อ่ะ ตอนนี้
เนี่ย
ไป ชมพู
รู้เปล่าว่าโบโบกลัวอะไรที่สุด
กลัวอะไร
กลัว เออ กลัวแสง
อ๋อ ตอนนี้ครับเรากำลัง
เอาเอาไม่ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บาโบโบกลัวน้ำ
อ๋อ
โบโบไม่กล้าลงน้ำเพราะว่าโบโบไม่ยอมเล่นน้ำกับหนูเลย
ใช่ครับ
สักครั้งหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้นะครับ นี่เรากำลังเดินผ่านทางเดิน เข้ามา และ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห มีสนามเด็กเล่นตรงนู้นด้วยนะ โอ้โห
เอาน้องโบโบไปเล่นด้วย
เหรอ
เพราะโบโบไม่กลัวสนามเด็กเล่น โบโบกลัวแต่น้ำ
โอเค
คิดไม่ผิดจริงๆที่พามาที่นี่
เพราะโบโบกลัว
อ่ะ
ใช่ค่ะใช่
จมน้ำ
นี่
คุณเจมส์
จองคิวอะไรไหม
ลูกค้าต้องจองคิวก่อน
ต้องจองคิวนะจ๊ะ
โบโบกลัวน้ำที่สุด โบโบกลัวจมน้ำตาย
ทราบค่ะ
แล้วก็จับแบบนี้
เอาละครับ นี่ ตอนนี้เราเข้ามานั่งด้านนอกนะครับ ด้านในเต็ม อ่า มาแล้ว นี่ เมนู โอ้โห นี่ฮะ ตรงนี้มีกระตงกระต่ายด้วย นี่ อันนี้กระโต่ย อันนี้กระโต่ยครับ
อะไรนะ
อ่ะ มาม่าสั่งให้ลูกสาว
ชมพูหิวข้าวหรือกินของเล่นๆลูก
ชมพูกินของกินเล่นหรือกิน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 ข้าวลูก
กินเล่น
กินเล่นเหรอ เฟรนช์ฟรายไหม
เอาด้วย
อ่า
เฮ้ยมันมีของผมไหมดูด้วยอันนี้
มีแบบนี้ที่ใส่ชีสเหมือนนี่ไงแบบนี้ไงแบบ
แบบนี้ว่าอะไรเสร็จ
อันนี้ของโปรด
นี้เหรอ
อ๋ออันนี้ว่าเออนี่นี่
หนูเหรอ
แบบนี้สิเอา
นี่
อันนี้ของโปรดหนูใช่ไหม
แบบนี้ค่ะ ใช่
โปรดทุกอย่างนะหนูอะ
ด้านหน้าเคาน์เตอร์มีพวก
ที่มันเป็นซอสซอสเหรอ
ของหวานเป็น เดี๋ยวพี่รอเข้าข้างในพี่สั่ง
ที่มันเป็นซอสซอสเหรอผงผง
ป้าเอาข้าวหรือเปล่า
อืม อ้าว
เอาข้าวอะไร มี อาหาร อิตาเลียนอาหารไทยก็มี
เอาข้าวเปล่าไหม
เออ
ลูกค้าจองโต๊ะไว้เป็นชื่อคุณอะไร
เอาข้าว
ชมพูค่ะ
ตอนนี้นะครับ ระหว่างที่เรากำลังรออาหารกันอยู่ ชมพูก็
เล่นเกม
เกมไร
ก็คือตัวตัวพวกเนี้ยที่เป็นสีชมพูสีเขียวสีขาวอะไรพวกเนี้ยเราห้ามไปโดนมันเพราะมันจะกินเราและเราก็จะเป็นพวกเดียวกับมันให้เหนียวถือไหมมันเป็นพวกตีมันถ้าเพื่อนกำลังจะโดนกัดเราต้องรีบตีคนที่ที่กัดเพื่อนเพราะว่าเพราะว่า
อืม
ถ้าเราตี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 แล้วเพื่อนออกมาแสดงว่าเราช่วยเพื่อนเราตอนตอนตอนที่เพื่อนตอนนี้เราจะต้องไปนี่ไงตัวสีขาวตัวนี้มันจะเข้าเรา หนูไม่กล้าโดนกิน
มาแล้วครับ นี่
โบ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 
มาแล้วชมพู ของโปรดชมพูเนี่ย
วาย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 
อ่า ชมพู อ่ะ ชมพูลูก วางก่อน กินก่อนค่ะ
โอ้ยยังมียังยังสนุกอยู่เลย
อ่า กินก่อน ในของโปรดมาแล้วเนี่ย เอาส้อมจิ้มสิลูก
ไม่ไหวเลย
เป่าด้วย
ของโปรดหนูอีกแล้วนะคะ
เป่าก่อน
ให้เป่าฉันฉันจะจะแกะเลย นี่ฮ่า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 เหมือนเหมือนในร้านอื่นนะคะทำทำเหมือนในร้านอื่น
เป็นไง เป็นยังไง
เยี่ยว เยี่ยว
เปรี้ยว
ไม่ก็พอ
ก็ไม่ต้องจิ้มสิ
เปรี้ยว เปรี้ยวได้ยังไง ป๋าชิมสิ
เพราะหนูใส่เยอะเกินไปอ่ะ
ก็
เพราะหนูใส่เยอะเกินไป
จิ้มนิดเดียว
ฮึ
ต้องจิ้มนิดเดียว
ยำมาม่า
มาอีกแล้วครับ นี่
ลูกค้าเอาจานแยกด้วยไหมคะ
เอาครับ ยำมาม่าครับผม
สองผู้ใหญ่
อ๋อไม่นะ
มาม่าไม่ได้สั่งอะไรเลย มาม่าไม่มีอะไรกินเลย น่าสงสาร
ก็กินของเธอของลูกไง
อ๋อไม่นะ
เป็นไงบ้างครับ มาม่ารสชาติพอได้ไหม ยำมาม่าเป็นไง
พอได้
อ่า พอได้นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้โห คนมา มากันเลยเนี่ย ฝรั่งก็ยังมาเห็นไหมครับ โอ้โห
ไม่เห็นเขาประกาศชื่อเลย
วันนี้เรามากินข้าวกันนะครับ เรากำลังกินข้าวกันอยู่ กำลังรออยู่นะจ๊ะ ขาดส้มตำปลาป๋าอีกหนึ่งอย่างนะครับ
ไปตาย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 โกรธไปตาย
มาอีกอย่างหนึ่งแล้วครับ นี่ ส้มตำไทยไข่เค็ม กินกับข้าวเหนียวครับ ชิมก่อนครับ ชิมก่อน อื้อหือ เปรี้ยวเปรี้ยว โอเค อ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวป๊าป๊ามาม้าแล้วก็ชมพูนะครับ ขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ นี่
อี พี
ใครสนใจมาได้เลยนะครับ นี่ร้านอาหารของ แฮปปี้ที่นี่คาเฟ่นะครับ อ่า นะครับ อ่ะ
ปิกาบู
พร้อมแล้วขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย